เรามาทัวร์เดินชมทั่วบ้าน 168 พูลวิลล่าเขาค้อเฮาส์กันนะคะ บรรยากาศชมวิว เปิดประตูไปสนาม และระเบียงหน้าบ้านจากห้องนอน master ค่ะ ห้องน้ำในตัวห้องนอน master มาพร้อมอ่างอาบน้ำค่ะ เตียงนอนกว้างมาก ลานหน้าบ้านก็กว้างมาก จอดรถได้ 4-5 คัน มีจักรยานไว้ให้ปั่นชมบรรยากาศเขาค้อด้วยนะคะ มาชมห้องนอนที่ 2 กันค่ะ กว้างขวางมาก สามารถนอนได้ 4 คน ตกแต่งสไตล์มินิมอลค่ะ มีห้องน้ำในตัว สะดวกสบาย ทุกห้องเชื่อมต่อลงสนามได้ทันที ต่อไปชมห้องนอนที่ 3 กันค่ะ ลูกค้าสามารถเลือกแบบของเตียงนอนได้นะคะ หลังนี้เลือกเตียง 2 ชั้น เพื่อรองรับผู้เช่าแบบไม่ต้องเพิ่มเตียงเสริมเลยค่ะ สนามมาพร้อมเครื่องเล่นมากมาย ส่วนนี้เป็นห้องโถงนั่งเล่น และครัวยุโรปค่ะ มีห้องน้ำในห้องนั่งเล่นอีกหนึ่งห้องนะคะ โต๊ะรับประทานอาหารเชื่อมต่อระหว่างครัว และโซฟานั่งเล่นนะคะ เหมาะกับกิจกรรมสังสรรค์ยามค่ำ หรือทานกาแฟคุยกันยามเช้า สมาร์ททีวีจอใหญ่ ลงตัวสำหรับร้องคาราโอเกะร่วมกัน ลานริมสนามทำกิจกรรมได้เต็มที่ค่ะ บรรยากาศของดาดฟ้า เหมาะกับการนั่งชมวิวรอบๆ หรือชมดาวยามค่ำที่สุดเลยค่ะ ลองเข้ามาพักเพื่อสัมผัสของจริง ชมบรรยากาศ ดูระบบบริการของเรา ก่อนตัดสินใจลงทุนได้นะคะ มาสิคะ มาลงทุนกับเรา 168 พูลวิลลา เขาค้อเฮาส์ ที่ท่านซื้อไว้พักผ่อนในวัยเกษียณก็อยู่สบาย หรือซื้อไว้เพื่อการลงทุนก็คุ้มค่า คืนทุนไวค่ะ สนใจติดต่อสอบถาม 081-786-1622 ได้เลยค่ะ